นะขณะนี้เราอยู่บนรถ แมคโครคีบอ้อยนะฮะ KOMATSU พี ซี พี ดับเบิลยู หกสิบ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเกน้ำมันนะฮะ นี่ วัดรอบเครื่องยนต์ครับ เกความร้อนนะฮะ ไฟหน้านะฮะ มีคน คันเร่งนะฮะเต่ากระต่ายนะครับ ตัวล็อกมีแค่นี้ครับ รถคีบ แมคโครฮะ พี ดับเบิลยู หกสิบ ครับนี่ control นะฮะ KOMATSU จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะ โทนซ้ายนี่คือ ยืดบูมหดบูมนะฮะ สวิงซ้ายสวิงขวาจะเป็นตัวนี้นะฮะสำหรับ KOMATSU นะฮะ นี่ครับ control จะไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะ มันมีแค่นี้ฮะ ข้างในนะฮะ เป็นแมคโครล้อยางครับแต่เอามาใส่ปากคีบไว้คีบอ้อยนะฮะ นี่ครับเครื่อง
ไอ้อะ
เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของ พี ดับเบิลยู หกสิบ ครับ
สายไฟสายไฟไม่รู้นะ
สี่สูบครับเล็กกระทัดรัดครับเครื่องยนต์ไดเรกนะฮะมีแอร์แล้วนะฮะ
โอ้มันไม่น่าพังมันก็ประมาณไหลได้
เอาแมคโครมาทำรถคีบนะครับ ปั๊มก็จะประมาณนี้นะ ขับสองล้อนะฮะ เผาหน้าเผาหลังครับ พี ดับเบิลยู หกสิบ นะฮะ ใช้แมคโครมาทำเป็นรถคีบนะครับ